สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อ มาอัปเดตสภาพอากาศ สาม วัน ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ซึ่งก่อนอื่นฝากกดไลค์ รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไป เรามาดูในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เราก็จะพบการก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่อ่าวไทยและพื้นที่ทะเลอันดามัน ซึ่งพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับต้องเฝ้าระวังฝนอย่างต่อเนื่องทุกจังหวัดตลอดทั้งวันในวันนี้ ส่วนไทยตอนบนในวันนี้ตอนเที่ยง การเกิดเมฆยังไม่เท่าไหร่ในภาคอีสาน รวมๆมีบ้างในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งมาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ลมตะวันตกยังคงปกคลุมภาคใต้ด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นภาคใต้ฝั่งตะวันตกทุกจังหวัดต้องระวังเรื่องฝนตกหนัก สำหรับ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลเขาเคลื่อนตัวไปทิศตะวันตกมากขึ้น ดังนั้นจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปด้วยทำให้ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ลงไปเนี่ยฝนก็จะเบาลง แต่ฝนก็ยังตกหนักอยู่ในพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่นครลงไปในวันที่ ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบเจ็ด ฝนก็จะเบาลง เพราะมันจะมีหัวเกาะสุมาตราเป็นตัวปิดกั้นลมตะวันตกเอาไว้ให้ผ่านภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างน้อยลง แต่ภาคใต้ตอนบนยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และเราสังเกตนะครับในพื้นที่อ่าวไทย ก็จะมีร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ตามลูกศรสีดำ ซึ่งร่องมรสุมเป็นตัวการสำคัญนะครับที่จะดึงลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ให้ปกคลุมไทยตอนบน และมีลมตะวันออกเฉียงเหนือกับลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาปกคลุมด้วย จากการหมุนของหย่อมความกดอากาศต่ำที่หมุนทวนเข็มนาฬิกา ดังนั้นเมื่อลมสามทิศทางปกคลุมไทยตอนบนพื้นที่เดียว มันก็จะเกิดการพัดสอบของลมทันทีในช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ซึ่งจะเกิดลมพัดสอบสูงนะครับในพื้นที่ภาคกลาง ภาคเหนือและอีสานกลางกับอีสานบน สรุปนะครับจากลมล่าง ยี่สิบห้า พฤษภาคม ภาคใต้ทั้งหมดต้องระวังฝนตกหนัก ส่วน ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบเจ็ด เนี่ยพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางๆไปจนถึงตอนล่างฝนก็จะลดลงเพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลเขาเคลื่อนตัวไปพื้นที่ประเทศอินเดียมากขึ้น แล้วดึงมรสุมไปเลี้ยงตัวของมัน ประกอบกับหัวเกาะสุมาตราเป็นตัวกรองความชื้นกรองฝนเอาไว้ดังนั้นภาคใต้ที่อยู่ในเงาของหัวเกาะสุมาตราเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะมีฝนตกลดลง โดยเฉพาะจังหวัดกระบี่ตอนล่างจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาจังหวัดสตูลและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับส่วนไทยตอนบนในช่วงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าลมล่างเนี่ยค่อนข้างพัดสอบกันหลายทิศทางนะครับมีลมตะวันออกเฉียงเหนืออ่อนๆลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ตวัดขึ้นไปไปพัดสอบกับลมตะวันออกในพื้นที่ไทยตอนบนดังนั้นมีโอกาสมีฝนตกสูงในหลายพื้นที่ในช่วงสามวันนี้นะครับ ซึ่งมาดูในส่วนของลมบนกันต่อลมห้าร้อย เราก็จะพบว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมลมห้าร้อยทิศทางก็เหมือนกันเลยกับลมล่างซึ่งพื้นที่ภาคใต้ลมห้าร้อยเป็นทิศตะวันตกปกคลุมดังนั้นฝนจากทะเลอันดามันเนี่ยก็จะวิ่งเข้าหาภาคใต้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาส่วนไทยตอนบนมีหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นตัวการเหนี่ยวนำให้ลมฝ่ายตะวันออกปกคลุมดังนั้นฝนเนี่ยในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนก็จะเคลื่อนตัวจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศเหนือได้ด้วยซึ่งฝนจากภาคกลางก็จะไหลเข้าสู่ภาคกลางตอนบนฝนจากอีสานล่างก็จะตกในพื้นที่อีสานกลางฝนจากอีสานกลางก็จะเข้าสู่อีสานบนนั่นเองครับและฝนจากพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ก็จะไหลเข้าสู่พื้นที่ภาคเหนือกลางและภาคเหนือบนซึ่งภาคเหนือกลางปรับซึ่งภาคเหนือกลางกับภาคเหนือบนเนี่ยลมพัดสอบค่อนข้างสูงดูจากลมระดับบนมีการพัดยกค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบเจ็ด สำหรับบริเวณภาคใต้ลมเป็นลมตะวันตกดังนั้นฝนจากทะเลอันดามันเมื่อก่อตัวแล้วก็จะวิ่งเข้าหาภาคใต้ส่วนร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างในช่วงสามวันหลังจากนี้นะครับ ซึ่งมาดูปริมาณน้ำฝนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมโดยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมตั้งแต่ตอนบ่ายไปจนถึงตอนค่ำก็มีโอกาสมีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดระนอง สุราษฎร์ ชุมพร กระบี่ ภูเก็ต พังงา ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา สตูล สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องระวังนะครับสำหรับไทยตอนบนเนี่ยก็มีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออก พื้นที่ภาคเหนือดูตามจังหวัดที่ผมเอ่ยไป อย่างเช่นจังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด ระยอง ชลบุรี ต้องระวังนะครับ ส่วนภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็มีฝนตกในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร มีฝนตกนะครับ ส่วนอีสานนะครับก็มีฝนตกได้ในจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ซึ่งฝนส่วนใหญ่จะไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคเหนือตอนบน และภาคกลางนะครับส่วนตอนดึกของคืนนี้เนี่ยพื้นที่ภาคเหนืออีสานมีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับหลังจากเวลาประมาณตอนสี่ทุ่มเป็นต้นไปมีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคเหนือทุกจังหวัดอีสานตอนกลางกับอีสานบนทุกจังหวัดส่วนตอนเช้าในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างไม่มีฝนตกนะครับเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลเขาขยับทิศ เขาขยับเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศอินเดียมากขึ้นดังนั้นลมเนี่ยมันก็เปลี่ยนทิศทางนิดหน่อย ส่งผลต่อภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับโอกาสการเกิดฝนก็จะเบาลงไปเพราะมีหัวเกาะสุมาตราเป็นตัวปิดกั้นกลุ่มฝนเอาไว้ ส่วนภาคตะวันออกนะครับในวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยตอนเช้ามีฝนตกได้ทุกจังหวัดนะครับอีสานบนมีฝนตกในจังหวัดสกลนครบึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีส่วนภาคเหนือมีฝนตกทุกจังหวัดนะครับส่วนตอนบ่ายจนถึงตอนค่ำในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมพื้นที่ภาคใต้ฝนตกเบาลงไป ส่วนไทยตอนบนฝนตกหนักในพื้นที่ภาคกลางนะครับทุกจังหวัด สำหรับอีสาน มีฝนตกปานกลางในจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดชัยภูมิศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ส่วนภาคเหนือมีฝนตกหนักในจังหวัดตากกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลก พะเยาแพร่น่านต้องระวังนะครับ ส่วนตอนดึกๆในวันที่ ยี่สิบหก นั้น มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือทุกจังหวัด อีสานทุกจังหวัดเน้นอีสานกลางกับอีสานบนนะครับย้ำว่าทุกจังหวัดซึ่งจังหวัดที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูได้เลยนะครับเหมือนสมมุติว่าท่านอยู่จังหวัดขอนแก่น ถ้าจังหวัดขอนแก่นมีสีชมพูปกคลุมแสดงว่าบ้านของท่านเนี่ยฝนตกหนักมากนะครับ มาดูในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะพบว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตกแถบจังหวัดระนองแถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่มีฝนตกได้ปานกลาง สำหรับภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางพื้นที่ตามชายฝั่งในจังหวัดระยองชลบุรีจันทบุรีและตราด ส่วนอีสานบนส่วนอีสานบนกับภาคเหนือต้องระวังมีฝนตกต่อเนื่องเน้นจังหวัดน่านเชียงใหม่เชียงรายจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดหนองคายนะครับ สำหรับช่วงบ่ายจนถึงตอนค่ำในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ฝนส่วนใหญ่ก็ยังเกิดไม่มากอาจจะมีบ้างในพื้นที่ภาคกลางกับภาคเหนือฝั่งตะวันตกแถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่จังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมถึงพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ส่วนภาคใต้ ช่วงบ่ายจนถึงตอนค่ำในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีฝนตกในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา สตูล และ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ สำหรับตอนดึกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด อีสานทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างมีโอกาสมีฝน เน้นตอนบนที่ติดกับชายแดนระหว่างอีสานกับพื้นที่ประเทศลาวนะครับ ส่วนภาคเหนือมีฝนตกปานกลางและตกหนักในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร และสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด ตอนเช้า มีฝนตกในพื้นที่ประเทศไทยฝั่งตะวันตกทั้งหมด ยกเว้นแต่พื้นที่ภาคใต้ อย่างเช่น แม่ฮ่องสอน กาญจนบุรี ตาก อุทัยธานี รวมถึงจังหวัดราชบุรี และจังหวัดเพชรบุรี มีฝนตกหนักนะครับ จากลมตะวันตกที่ปะทะกับภูเขาและมีการยกตัว ซึ่งภูเขาที่มีการยกตัวของฝนได้ก็จะมีในพื้นที่แถบจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดน่าน จังหวัดชัยภูมิ ต้องระวังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีครับ